ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเดินทางเยือนเกาหลีเหนือ นับเป็นครั้งแรกในรอบ 24 ปีนะคะที่ประธานาธิบดีปูตินเดินทางเยือนเกาหลีเหนือ และเป็นครั้งแรกหลังจากที่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนค่ะสองชาตินี้เรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นนะคะมีการช่วยเหลือกันในหลายด้านค่ะทั้งด้านอวกาศและด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งก่อนหน้าที่ปูตินจะเดินทางไปเกาหลีเหนือนะคะเขาประกาศค่ะบอกว่ารัสเซียและเกาหลีเหนือจะต่อสู้กับการคว่ำบาตรจากตะวันตกไปด้วยกันค่ะ แล้วสองประเทศแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้าง เรามาดูกันค่ะ ก่อนหน้านี้สหรัฐและเกาหลีใต้ได้กล่าวหาว่าเกาหลีเหนือได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้รัสเซียนำไปใช้ในสงครามรัสเซียยูเครน ด้านเกาหลีเหนือได้ออกมาปฏิเสธคำกล่าวหาดังกล่าวนะคะ ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลระบุว่าเกาหลีเหนือได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับรัสเซียมากถึง 6,700 ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ คาดว่ามีเครื่องกระสุนมากถึงล้านนัด เพื่อแลกเปลี่ยนกับอาหาร ขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่ารัสเซียได้ช่วยเหลือด้านอวกาศแก่เกาหลีเหนือค่ะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือได้ปล่อยดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่อวกาศ ซึ่งในครั้งนั้นนะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่าได้รับการช่วยเหลือจากรัสเซียค่ะ นอกจากนี้สหรัฐยังระบุว่ารัสเซียส่งน้ำมันให้กับเกาหลีเหนือด้วย และผู้เชี่ยวชาญว่าอย่างไรบ้าง ข่าวการเดินทางพบปะกันระหว่างผู้นำคิมและประธานาธิบดีปูตินนะคะ สร้างความกังวล ด้านความมั่นคงในภูมิภาคแก่สหรัฐและก็เกาหลีใต้ค่ะ ด้านผู้เชี่ยวชาญลีฟ เอริก อีสลีย์ศาสตราจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยอีฮวา ให้ความเห็นค่ะว่าการประชุมสุดยอดของทั้งสองฝ่าย ไม่เพียงแต่จะเป็นการยกระดับเกาหลีเหนือในกลุ่มประเทศที่คานอำนาจสหรัฐ และยังเพิ่มความชอบธรรมของผู้นำคิมภายในประเทศ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัสเซียยังแสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือนั้นมีทางเลือก สภาเครมลินของรัสเซียระบุค่ะว่าปูตินจะเดินทางเยือนเกาหลีเหนือเป็นเวลา 2 วัน ขณะที่ด้านที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศของปูตินระบุว่าทั้งสองประเทศอาจลงนามในความร่วมมือระหว่างกันที่กรุงเปียงยางค่ะ